we

เอตทัคคะเนนสุวิรังอัตถะปะลานิกาสาจังคิณทะโสภิภาวะโสภะคะวานะสัพยังจาปุญายะสิทังอนุเณนสุภังธะเตภาวะโสภะคะวานะติไคโวโหภิเยภะโสภาวิเตจาเตภาวะตานิ <Cornell>

คารวะสัพเพสัตตังอนัตติมหามัยสัตตังวะสุปฏิฏิปันโนภาเวปรมาปุญญะภาไภะโหตุโขอานิหิโหอะจะอัญญตังสัพพะสัตตา <laughs> สวีดิชอะรุคนน้อะไรจากัาีังจะเถตัวรจะอนหน่อยวันตรงานว่าอะนกมุมาันนีถามาการเกิเนี่แตัวนั้นเขาดือเจมาผาดีกิดคนเเสียิอกไม่ทีขอนัายเหนเสกลย

พายาอินทิรเจากันอะไรคังเข้มาผองสูปฏิทิฐิเทพบุตรกันวจิงั้งเก่เกิดนั้นเสวะกุ้อาศัยเดยวเท่เป็นไ่ในสวรรค์สัตาวินิโคจิญญอเทยนายองเทโคอาจารย์เดชธว่าอาศัยคน่านใดถอเวีนไ โอ้เจ้าองค์เดียวนั้นแม่แอติจักก็เป็นนาฏยังที่เพื่อแกสัตว์วาดอกกงัวในบัดเนียงาธานว่าปัสพพนโย่โอเจ้าก็ประทับอยนหินวันโลกกัมพาาชีลาอาหาเที่ยหนาไม่รปกระสับธาทานอยากจ้าลังอภัยไปอุทาย้ดียวจงจะดแ้ง นิยาโมซาอามีดอกไม่จบเทียบเตัวนาอาโอจัปปะเปเขาวระพุทเจ้าเพื่อจะได้ทูนนัตตังสเขิปนของทานต่อพาคงแล้วขอจะใาเป็นนาจีตจังที่เบิอให้ของทานและส่วนวัตสุปฏิทิ่ิเทปภะวุฒรคนอะไรท่องยังกรรมอของปัญญาจินนาลังนานา

ภาวนาคันธาอายัพยาอิตถังได้ได้ทาสูตรให้พระพุทธเจ้าทรงพระแดงอานัญญะอมุปการความสุปฏิฏิฏิทาเทพะวุทธานว่าพระพุทธเจ้าทรงพระเสด็จพระองค์ก็แสดงอานัญญะอมุปการ ภาทิ ฤitha ฤetha ภa-bhoth na thon nyam ภetha bhokkha omikua ย่อมั่อนพ้นกรรมนั้และสุขปฏิทินาเทพบุตรนาจริงงานจากไรไปบังเกิดไม่น่าอาลไปเสวยพนกรรมไม่น่าอาลกวัมาปวดเส้นปี้หน้าพนจากหน้าลงแล้วขอจากไรไปบังเกิดเป็นสัตเยวละสังเกตจำบัวคือว่วเป็นหงเป็นแหนเป็นเจาเป็นหมูเป็นม้าเป็นคนหนูหกตรอออาหาร Nē sīnta āhoi sā tuay ebībā āgēn āku sūn kam tī sūpatī tī tā te pāpūt āyet mā ādi lē ā. Mahārāsā āpo mahārā jomu pūt kam hok sūpatī tī tā te pāpūt āngkā mā ādoi pākā nāng nirā. Sā kōn pāpāyā จิงขาพูดอาวัยเอพาสะพันโยโอเจวะธรรมันในแดงชาเป็นนาทีตั้งที่เพื่อที่อาสาให้เทพพุทธนี้มีอายุมันนิสกอการาภะคะวะอันวาปสะพันโยโอเจวะปกาวาลังนิมหาราชาอาลูกวะมหารา เอ <laughs>